รีวิว iPhone 16 Pro รอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะ iPhone 16 Pro ที่เยอะพอสมควร กับกล้องที่เรียกได้ว่ายกจากรุ่น 15 Pro และผสม 16 Pro เข้าไปทำให้ในเรื่องของการซูมนั้นทำได้มากขึ้น และกล้อง Ultra Wide เก็บรายละเอียดได้ดีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ โหมดต่างๆนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะจัดเต็ม แล้วก็สามารถถ่ายแบบที่เป็นรอบทิศเพื่อใช้กับ Apple Vision Pro ได้แล้วที่จริงได้ตั้งแต่รุ่น 16 แล้วนั่นเองครับ ในส่วนนี้ก็ยังคงมี Camera Control ซึ่งสามารถปรับแล้วก็ตั้งค่าตัวกล้องได้ด้วยนิ้วมือแบบง่ายๆและลักษณะแบบนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับโทนสีของภาพ และในรุ่น Pro นั้นจะมีความโดดเด่นนั่นก็คือเราสามารถถ่ายวิดีโอ 4K 120 frame rate ได้เลย พร้อมกับสามารถปรับรูปแบบของเสียง สมมุติคุณถ่ายวิดีโอมา คุณสามารถที่จะให้เสียงนั้นมีการรบกวนที่น้อยลง โดยจะเป็นแบบเฟรม หรือจะเป็นแบบภาพยนตร์ได้ ภาพนิ่งที่ออกมา นั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถ่ายได้ดีพอสมควรเลย เก็บรายละเอียดสี แล้วก็สามารถตั้งค่าสีให้ตรงตามความต้องการของคุณ และที่สำคัญครับ การซูมนั้นสามารถซูมได้สุดๆถึง 25 เท่าในรุ่น Pro ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทำให้เก็บรายละเอียดภาพได้ค่อนข้างโอเค โดยเฉพาะภาพนี้ซูมได้สุดๆ 25 เท่า ถือว่าค่อนข้างคมชัดมากๆเลยทีเดียว ราคาของ iPhone 16 นั้นเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,900 และ iPhone 16 Pro ตัวนี้เริ่มต้นที่ 39,900 บาท